สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้อยู่ในเกม Roblox Fisch และตอนนี้ผมตกได้แผนที่สมบัติ ซึ่งผมไม่เคยเจอสมบัติเลยสักครั้งหนึ่ง เอาละและในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีหาแผนที่สมบัติ การอ่านค่าแผนที่ และผมจะบอกจุดตำแหน่งสมบัติทุกจุด เท่าที่ผมรู้และผมหาเจอก็แล้วกันนะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า อันดับแรกในเมื่อเพื่อนๆเนี่ยมีแผนที่สมบัติแล้วให้มาที่เกาะใหม่ ปีนบันไดขึ้นไปด้านบนได้เลยครับ2ขั้น 2 บันได 3นี่หว่า หลังจากนั้นให้เพื่อนๆไปทางซ้ายมือจะมี NPC ขออภัยครับผมมาผิดทาง มันต้องเดินไปอีกทางไม่ใช่หรือไง เดินไปเลยครับ มันจะมีถ้ำอยู่ ตรงจุดนั้นนั่นเอง หลังจากนั้นเราจะเจอ NPC คนหนึ่ง ซึ่งเป็นคนอ่านค่าแผนที่ให้เรานั่นเอง จากนั้นครับ ให้เพื่อนๆเปิดแผนที่ขึ้นมา ตอนนี้มันยังไม่มีพิกัดอยู่อะพูดคุยกับ NPC ได้เลยฮะ เรียบร้อย ตอนนี้พิกัดผมขึ้นมาแล้วนะ ให้เพื่อนๆจำแค่พิกัด x และก็ z เท่านั้นนะครับ ของผมเนี่ยมันจะเป็น 1296 แล้วก็ 1650 จำแค่นี้ก็พอนะ เอาละครับ พิกัดแรกตอนนี้ผมเจอกล่องสมบัติเป็นที่เรียบร้อย เริ่มต้นง่ายๆนะครับ พิกัดเนี่ยให้เพื่อนๆเริ่มต้นที่เกาะเทราปินนะ แล้วก็ตรงมายาวๆเลยครับ มันจะมีเกาะเล็กๆที่ชื่อว่า Harvester Spike นั่นเองนะ เดี๋ยวผมเขียนชื่อภาษาอังกฤษเอาไว้ และพิกัดนี้หาไม่ยากครับ อยู่บริเวณใกล้ๆเกาะไม่ลึกซะด้วย และส่วนใหญ่เนี่ยกล่องสมบัติ ค่อนข้างจะเกลือครับทำใจกันนิดนึง แผนที่ต่อไปอันนี้ผมได้จุดเดิมนะครับ แผนที่มันซ้ำนั่นเอง ตำแหน่งเดิม หาง่ายไปเลย ตำแหน่งเดิมแบบนี้ก็เกลือสิครับ มาถึงแผนที่ต่อไปกันบ้างนะครับสำหรับตัว x เนี่ยจะเป็น 383 ส่วน z จะเป็น 348 อันนี้หาง่ายที่สุดแล้วครับ มันเป็นเกาะแรกเกิดของเรานั่นเอง จุดนี้จะอยู่ใต้จุดคนขายเหยื่อเลยนะฮะ จุดขายเหยื่อเกาะแรกนั่นเอง โดดมาก็เจอแล้ว ตรงนี้เลยฮะ หาง่ายที่สุดแล้วครับ จุดต่อไปเป็นเกาะซันสโตนนะครับ มันจะเป็นซ่องหินหน้าเกาะเลย อันนี้จะเป็นตำแหน่ง 696 นะครับ แล้วก็ 967 อันนี้หาง่ายมากเลย ซันสโตน ซ่องหิน เดี๋ยวผมจะค่อยๆลอยขึ้นไปนะฮะ หาง่ายฮะ เกลือเหมือนเดิม อยู่ไม่ลึกครับ ตำแหน่งต่อไปจะเป็นตำแหน่งที่อยู่ในเกาะเดอะอาร์คนะครับ พิกัด 1011 แล้วก็ลงท้ายด้วย 1236 เอาง่ายๆเลยนะครับ ข้างๆ NPC ที่ขายเบ็ดเดสตินี่นั่นเอง อยู่ข้างกันเลยฮะ อันนี้หาง่ายเพราะว่ามันอยู่บนบก แล้วก็มันจะมีอยู่ข้างกันที่อยู่ใต้น้ำด้วย ตำแหน่งใกล้เคียงกันนะ ถ้าอยู่ใต้น้ำเนี่ยมันจะอยู่เยื้องๆลงไปขวามือ NPC ฮะ ตำแหน่งต่อไปเลยนะครับ 1256 ลงท้าย 627 อันนี้โคตรง่ายเลยครับ เริ่มต้นที่มูดวูดเกาะแรกเลยแล้วกัน มันจะเป็นเกาะเล็กๆด้านหลังนะครับ ชื่อว่าเออร์มาร์คไอแลนด์นั่นเอง ไปยังไงเดี๋ยวผมพาไป ขับเรือไปเลยครับ ตรงไปนิดหนึ่งก็เจอแล้วฮะ อันนี้หาไม่ยากเลย ด้านหน้าเจอแล้วครับ มันจะอยู่หน้าเกาะพอดีเป๊ะเลย นี่ไง ผมเห็นแสงสีทองด้านล่างแล้ว เจอแล้วครับ ตำแหน่งนี้หาโคตรง่าย เอาละครับ และนี่คือจุดที่หายากที่สุดสำหรับผมแล้วนะ ตำแหน่ง 2889 แล้วก็ลงท้าย 3125 เริ่มต้นที่สโนว์แคปกันเลยครับ ไป ตามทางไปเลยนะ เริ่มต้นจากท่าเรือออกซ้ายมือมา ขับผ่านไปก่อนครับ แล้วก็รอเลี้ยวซ้ายอีกทีนึง พอถึงตรงนี้ให้ขับช้าๆฮะ หักซ้ายอีกมุมนึง มันจะอยู่ใต้น้ำแข็งเลยครับ บริเวณด้านหน้านี่เลยนั่นไง ผมเจอแสงสีทองแล้ว เพื่อนๆเห็นหรือยังฮะ เดี๋ยวผมพาดำไปดูนั่นไง มันอยู่ค่อนข้างลึกฮะ นี่เป็นจุดที่หายากที่สุดแล้ว เจอแล้วครับ หายากจริงเพราะว่ามันอยู่ลึกใต้น้ำแข็งมันบัง